ไทยคิด Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับครูเนยไทยคิด Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลกกันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณเนยก็จะมา อธิบายให้คุณครูและคุณแม่คุณพ่อทุกคนฟังนะคะว่าคำว่าเอาคำว่าอยากคำว่าต้องการคำว่าขอเวลาเราใช้ต่างกันยังไงนะคะสำหรับคุณเนยเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วจะไม่ค่อยอธิบายพวกนี้แบบละเอียดมากนักเพราะว่าเวลาเราพูดมันเป็นคำง่ายๆที่เราใช้อะไรก็ได้ในบางครั้ง เนาะแต่ว่าพอนักเรียนคุ้นเคยหรือไม่ก็ลูกเนี่ยพูดภาษาไทยเก่งแล้วเขาก็จะอยากเรียนแบบลงดีเทลมากขึ้นวันนี้เราก็ไปเริ่มกันเลยค่ะเดี๋ยวคุณเนยขอขึ้นเป็นสไลด์และเป็นแผนผังอธิบายนะคะขอบคุณแผนผังและข้อมูลดีๆจากครูเปรมทีมงานคุณภาพและคุณครูยอดมือหนึ่งมือสองมือสามมือท็อปของพวกเราเริ่มกันเลยค่ะคำว่าเอากับคำว่าอยากนะคะจะเป็นคำแสดงความต้องการที่เราใช้เป็นปกติทั่วไปในภาษาไทยเนาะถ้าเอาเนี่ยเราก็จะใช้เหมือนคำว่า to take หรือ to want something ในภาษาอังกฤษเช่นเราบอกว่าเอาน้ำเย็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นสิ่งของเราก็พูดว่าเอาข้าวแค่นี้จบง่ายๆแต่คุณเนยอยากย้ำว่าคำว่าเอาเนี่ยมันจะเป็นคำทั่วไปใช้กับคนที่สนิทนะ แต่คำว่าอยากเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนว่า want ต้องการ เวลาใช้กับ verb ก็อยากกินอยากได้นู่นอยากได้นี่เพราะฉะนั้นถ้าใช้คำว่าอยากนะคะให้สอนลูกสอนนักเรียนไปเลยว่าอยากได้ คือให้เขาจำว่าอยากได้ แล้วก็ตามด้วยสิ่งของอยากได้พิซซ่าอยากได้น้ำเย็น นะ เอาล่ะทีนี้ อันต่อมานะคะคำว่าอยากใช้กับคำกริยาอื่นๆเช่นอยากไปเที่ยวอยากดูหนังก็ใช้ง่ายๆเลยเนาะและคุณเนยก็อยากให้คุณแม่และคุณครูเติมเข้าไปนะคะว่าคำว่าต้องการคำว่าขอก็จะทำให้การพูดสุภาพและเป็นทางการมากขึ้นเช่นต้องการน้ำหนึ่งแก้วขอน้ำหนึ่งแก้วค่ะเนาะคุณเนยให้น้ำหนักกับคำว่าขอเหมือนคำว่า may I have something ให้มันสุภาพนะ ส่วนคำว่าต้องการเนี่ย มันก็ สุภาพ เป็นทางการมากกว่าแต่เรื่องระดับความสุภาพคุณเนยเชียร์ขอนะ เอาละคุณเนยสรุปนิดนึงเวลาจะสอนเรื่องนี้นะคะคุณเนยอยากให้สอนขอ อยากแล้วก็เอา ก่อน ขออยากเอา หลังจากนั้นก็เติม detail แล้วก็ใช้บ่อยๆ เขาก็จะเริ่มเอาไปใช้ต่อได้ง่ายขึ้นนะคะ เอาล่ะ วันนี้นะคะ เราก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรจากประสบการณ์หรืออยากรู้อะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะทางไทยคิด Academy นะคะ ก็มีคอร์สสอนภาษาไทย แล้วก็คอร์ส train เป็นครูสอนภาษาไทยนะคะ เรามีอบรมและมีการทำสื่อการสอนเกมสำเร็จรูปให้คุณครูคุณแม่ติดต่อสนใจทักมาได้เลยนะคะครูเนยแจกส่วนลดให้ด้วย บอกไปว่าดู YouTube ครูเนย แล้วก็ได้ส่วนลดไปเลยนะคะ เอาละทีนี้ก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ไทยคิด Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก